กราบสบายดีและสวัสดีเด้อ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคน เป็นพี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทย และทางต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวนงใจดี Channel อีกแล้ว มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไป สวนลูกคนดินพี่น้องเอ้ย ไปคนดินกับลูกพี่น้องเอ้ย เว้าลายยายห่างเนาะพี่น้องเนาะ ไปนำกันเลย โดย
ซีคือแล้วกู
ตั้งตักเนี่ยอยู่ในกินอยู่พี่น้องเอ้ย ทางลูกก็ออกลัดรถถาพี่น้องเอ้ย ออกลัดรถถาผู้หนึ่งคนนี้พี่น้องเอ้ย ก็ยังสองคนไม่รู้ ออกตำลังพี่น้องเอ้ยไปอยู่เฮ็ดกิน ทางลูกสาวหล่าก็ตื่นมากินขนมรถเลยนะ ขนมนมพี่น้องเอ้ย บ่ขาดมื้อ
นมลงไปเอาน้ำแม่เด้อนมเด้อ
ไปเช็ดน้ำก่อนนมก็ได้ เอาแรงใจกับเจ้าพี่น้องเอ้ย ก็ได้มื้อละ แสนปลายพี่น้องเอ้ย ซื้อหันซื้อนี่เนาะพริกแป้งนัวแนวอยู่แนวกินมากิน ซื้อไปกินตอนเช้าแน่ มาเฮ็ดแล้วก็ได้พี่น้องเอ้ย ซื้อเอาแต่ไก่ โลหนึ่ง
ออกมาได้จิ๋วเอ้ย
มาเด้อเจียวเด้อ
ลงไปเอาอยู่ห้างเวียดนามผู้
ลงป้อนแม่ไป เอานมให้น้อง เว้นมาผัดอยากเลย ยังทันได้ออกนมพี่น้องเอ้ย ยังกินนมแม่อยู่ ที่ว่าทางพ่อก็สิไป แล้วพัดลูกพัดบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเคยอยู่นำพ่อแล้วพัด อยู่อยู่นำเอ้ยนำน้องบ่อยู่บัดนี้ กี่ว่าสิไปสามคน พ่อแม่ลูกว่ะ ลูกผู้น้อยบ่อยู่เลยก็
โต๊ะตัวไหนวะ
บ่ได้ไป แล้วก็เฮ็ดนำเวียกเรือนเวียกซานพี่น้องเอ้ย
ไม่แม่เอ้ย
ไปรถไปรถ เดี๋ยวถ้ารถทันล่าง มาครบสามดวงบ่พระนะ เอาก็มาพี่น้องเอ้ย
อีหลากิน
เอามาตัดอ้อย โจนจะเข้าเจ็ดโมงพี่น้องเอ้ย ก็มาเฮือนฮอดซาน สามไม่ลูกคือเก่ามันนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ หลังมาแล้ว โอ้
เอ้า
ก็มาพี่น้องเอ้ย คำคู่มือพี่น้องเอ้ยสองมือไปแล้วคำคู่มือ แล้วคำมือกระกระเดาะ
จะไปนับอ้อยครับห้าโมงจะไปนับอ้อย
ปาตะ ได้ยังเด้พี่น้องเอ้ยญาติกันแล้วพู นะ ได้ขนมญาติกันบันบันพี่น้องเอ้ย
อย่าญาติกันนะ
ญาติกันปันกันปันกัน
เอาสองอันในอีลิง
เอาอันเดียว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 ลิง
เอาผู้ละอัน ให้น้องแน่
ลิงอันเดียว
ญาติกันบันบันพี่น้องเอ้ย ช่างเรือกินเสื้อกับผู้อิ่ม
นั่นก็อันพูดพูดเดียวนี่
เอาอันเดียวเอาอันเดียว
ปันกันปันกัน
อันนี้เอาอันเดียว
โอ้พี่น้องเอ้ย
เอาอันเดียว
มีแต่ได้อันเดียวเบิด
เอา
ก็ได้ผู้ละอันเลยให้จะเอาลายแท้ของแนวบลาย
อย่าที่แบบนั้นลิง
เอา
อย่าเฮ็ดคู่อย่างนั้นเลยหน่อยมันมักไม่ใส่เด้อ อันพัดเลย
มันอย่างนั้นนะ น้ำหวาน
เอาไปใส่ตู้แม่น้อง เออฮะ
เป็นเป็นน้ำหวานป่าบ่เนี่ย ใส่ตู้เย็น
เป็นป่า
ซื้อน้ำเบียดบ่เนี่ยนะ อันละพันบ่เนี่ยนะ
อืม
อันละพันพี่น้อง เป็นน้ำแบบบิโดเลยพี่น้องเลย
นี่นะ
แบบน้ำบิโด
แต่มันหัก
เราติ๊กไปใส่น้ำแข็งพี่น้องเลย แดดแดดแท้พี่น้องป๊าดพวกว่าแดด
มาลูกอ่ะ เอาอันเดียว
เจ็บหัวห่าง
อันเดียวมึงจะไปเอาชิ้น
จุดกระปอมจุดปลายมี
คือว่าได้เงินแล้วมึงนะคือว่าได้เงินแล้ว
แดด
อ่ะ
ได้ยังมากินมันยังบ่ได้ยังบ่
บริเวณตลาดเลย
ปลานะ มีของกินได้ไหมนี่
คือไข่เอ้า
ซื้อไข่มาขัวเอา
ไม่ใช่แม่ขนมมันนะ ขนมแบบไหน
กินข้าวนอนบ่หลับได้โอ้ ซื้อเอาไข่เอาจากสิบพัน สิบพันก็สี่หน่วยพี่น้องเอ้ย
เรื่องมันกินเราขนมมา
แพงมีหยังก็ได้เครื่องค้าเครื่องขายก็ได้
มาเห็ดเฉย
ไม่บอกไหม
แต่เก่าหน่วยละพันไข่นี่บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ล้างน้ำกับเขา
สี่หน่วยต่อสิบพันกีบ ยังก็แพงเบิดพี่น้องเอ้ย
คือผักเลย
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
ได้จักร้อยมื้อนี้
สองร้อย
ได้สองร้อยปลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
โอ้ย บ่พุกบ่เข้า
สามคน
จะมา
แล้วอ้อยสองร้อยปลาย
บอละไว้ละ
ก็เป็นเงินก็สิตก สองแสนปลายพี่น้องเอ้ย มัดหนึ่งพันสองร้อยกีบพี่น้องเอ้ย มันอ้อยหก ตัดบนเก่าวาดนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันอ้อยน้ำอ้อย หญ้าพันธุ์ท่วม ก็เลยตัดบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ละ ละคุณ
อ้อยสางเด้บ่แม่นอ้อยเขาเจ้าปลูกคำอ้อยเขาเจ้าปลูกแล้วตัดได้ง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย
ขนมแบบ
เพื่อสางใบมันออกเบิดเราต้องตัด มันก็ยากพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน
อ๋อฮะ
หกแน่มีน้ำแน่ก็ยาก
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิร์สุภูสุคนอยู่ปากลาวปากไทยหรืออยู่ต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องยิงยาวอีกแล้ว มื้อนี้น้องยิงยาวก็อยู่วัดหนองมะแง้วมุสุพรแขวงสะหวันนะเขตอีกแล้วผักซ่องไว้เด้อช่องบ่าวนงใจดี Channel ป้าลุงกดไลค์กดแชร์ให้น้องยิงยาวในเด้อ หายจะร่ำรวยไปเมื่อหน้าเด้อโอเค